อันนี้คือผ้าสำหรับที่แบบเราใช้เราซักทุกวันนะ ผ้าสำหรับเช็ดอะไรเงี้ย เช็ด ทำความสะอาดอะไรเงี้ย นี่แหละค่ะชีวิต เมียฝรั่ง อีกคนหนึ่งเนาะ เมียฝรั่งก็มีหลากหลาย คน แต่ละคนก็มีอาชีพต่างกัน ไปค่ะ เห็นไหมเราเราก็กลับมาทำงานกลับไปบ้านเราก็ไปใช้ตังค์ ให้ครอบครัวบ้างอะไรบ้างแล้วแต่ แต่ละคนใช่ไหม มันเป็นแบบนั้น เรามาใช้เงินแล้วก็ขนเงินกลับบ้านเรา ผู้ใช้แรงงานก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะ จงภูมิใจเถิดที่ออกมาใช้แรงงาน หาเงินกลับบ้านเกิดเมืองนอน ช่วยบ้านเกิดของเราแล้วก็ช่วยครอบครัวของเรา ได้ยินไหม อย่าไปอายมันเลย อายทำไมจะอายทำไม <laughs> จะอายทำไม จะอายทำไม อึบ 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 ไม่ใช่หรอเงินเราก็ขนกลับบ้านทุกคนแหละแรงงานก็ต้อง เราเนี่ยต้องขอบคุณแรงงานเนาะแรงงานประเทศอะค่ะ จริงนะบางประเทศเขามีทางเดินให้คน ได้ช่วยกันอ่านหนังสือเขาสร้างผสมสมัยก่อน แรงงานประเทศ เออประเทศอะไรสักอย่างนั่นแหละ เขามี เขามีทางสำหรับให้คน แรงงานของเขาอ่ะเขาให้เกียรติแบบว่าให้ความสะดวกสบายแรงงานเขากลับประเทศเพราะแรงงานเขาขนเงินกลับบ้านไง อืม ประมาณนั้นแหละ โอเคเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะใส่ตู้เย็นไว้ ไม่ได้มีกับข้าวหรอกตู้เย็นที่นี่ก็จะมี <laughs> นี่ก็ไอ้นี่ มันจะได้ไม่มีแบคทีเรียนะว่านะมันก็ความสะอาด อ่ะตู้เย็นบ้านเรามีกับข้าวนี่ก็คือกับข้าวของเราตอนเช้าเราก็ต้องมาเปิด เอาใส่ตู้เย็นไว้อีก ตู้เย็น ไว้ก่อน ตู้เย็นแล้วแต่ใครจะมาเสิร์ฟ ใครมา โอเคสิ จงภูมิใจเธอที่เป็นแรงงาน <laughs> เขาบอกเลยจ้ะ เอาเราจะไปกินข้าวแล้ว อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ ไปไปไป